เคล็ดลับวิธีแก้ปัญหาไมค์บังหน้าเวลาร้องเพลงทำยังไง รู้ไหมคะ เวลาจับไมค์ผิดวิธีอาจจะทำให้คนดูเห็นแต่ไมค์ไม่เห็นหน้าเราได้นะคะ วันนี้พี่นัทมีวิธีแก้ปัญหาไมค์บังหน้ามาฝากกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง อย่าถือไมค์สูงจนเกินไป ควรถือให้ต่ำกว่าระดับปากเล็กน้อยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้เห็นแต่ไมค์ไม่เห็นหน้าคนร้องค่ะ ข้อสอง จับไมค์ให้นิ่ง อย่าแกว่งไมค์ไปมานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นจุดโฟกัสของคนก็จะมองที่ไมค์ก็จะไม่มองหน้านักร้องอีกเช่นกันนะคะ ข้อสาม ในกรณีที่ใช้ขาตั้งไมค์ ถ้าเราใช้ขาตั้งไมค์ควรปรับระดับให้พอดี ไม่บังหน้าหรือปากของเรามากจนเกินไปนะคะ ลองเช็คมุมไมค์ของตัวเองก่อนที่เราจะขึ้นเวทีดูก่อนนะคะ แล้วคุณก็จะดูโปรขึ้นอีกเยอะเลยละค่ะ